นี่ครับผมจะส่งรอบเที่ยงไล่ๆกันไปนะขอบคุณลูกค้ามากครับนี่ก็อุดหนุนกันเยอะนะครับจะเป็น อี ซี ครับรุ่น อี ซี หนึ่งศูนย์หก นะครับเนาะนี่เป็น เอช เค นะครับหนึ่งสี่หนึ่งหก ดี นะครับนี่รุ่นนี้จะมีแถมที่เก็บเสียง silencer ให้ด้วยนะครับผมโอเคแล้วมีรางเสริมนะฮะอ่าเอ็มล็อกได้ฮะแล้วก็ magazine แล้วก็ที่ปั่นเนาะ ครับประมาณนี้นะฮะที่มี นะครับก็มีคู่มือให้พร้อมนะฮะ นะครับคู่มือนะฮะ โปสเตอร์พร้อมนะฮะนี่เป็นชุดโปรโมชั่นด้วยนะครับผม ก็ให้พร้อมหมดครับก็เป็น speed loader นะไม่มีก็ให้ไปเลยครับก็หนึ่งอันนะครับของเซม่าอย่างดีฮะแล้วก็ลูกกระสุนสี่พันนัดเก้าสิบแผ่นพร้อมส่งแล้วก็มีลุ้นรางวัลเดี๋ยวจับรางวัลให้ด้วยครับเดี๋ยวผมทดสอบไปเลยเนาะครับเนาะลูกค้าให้ทดสอบนะฮะ นี่ก็เดี๋ยวลองดูก่อนว่าทำไงต่อ เอากันแบบนี้ ก่อนนะครับผมจะรู้ว่าอยู่ ไม่ถอดออกมาได้โอเค หนังก็ประมาณ นี้นะครับ เดี๋ยวใส่ ใช้เป็นประโยชน์ ซ่อมนะครับช้อน นี่ช้อนเป็นประโยชน์นะครับโอเคนะครับ ประโยชน์นะครับ พกพาได้ เอาไว้ทานข้าวได้ โอเคนะครับนี่ก็เอาตามนี้เนาะเป็นสี่เหลี่ยมกับกลม ต้องให้มันอันเดียวกันนะฮะโอเค เดี๋ยวผมก็ยิงนะฮะ ต้องระวังด้วยนะครับ ปรับเป็นโหมดนะฮะ นะครับนี่เป็น auto เป็น Gen สองนี่สุดยอดนะครับ พักก่อนนะฮะ ก็ใส่ กระสุนปั่นด้วยนะฮะ โอเคนะครับ ตามเราต้องใส่ให้เต็มนะครับประมาณผมว่าเกือบเกือบสามร้อยนัดนะฮะ ทีนี้เราทดสอบแค่นิดหน่อยนะ ให้ดูว่าทำงานหรือเปล่าดูปั่นปั่นนะฮะ ระบบปั่นเนาะเอา ปั่นนี้ โอ้เป็นมิกกี้เมาส์ <laughs> วันนี้ใช้มิกกี้เมาส์ปั่น ถ้าไม่มีมิกกี้เมาส์ปั่นไม่ได้นะครับผม ไปล่างฮะ ไปล่าง โอเคแบบนี้ <laughs> สะดวกดีลูกก็ขึ้นมาเลยครับปั่น ปั่นปั่นปั่นเห็นไหมฮะ นะฮะปั่นให้เยอะๆถ้าใส่ลูกเยอะนะครับนี่ผมทดสอบแค่นี้นิดหน่อย ครับผมโอเค ทำงานหรือเปล่าโอเคนะฮะ ทดสอบแค่ยิงว่าทำงานหรือเปล่าเนาะ โอเคนะฮะแจะชุดหงนิดหน่อย ครับ โอเคนะฮะยิงได้ ออโต้ โอเค <laughs> ผ่านนะครับผมอันตรายมากตรงล็อกล็อก โอเคนะครับดึงออกก่อน นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจัดส่งให้นะครับผมโอเคนะฮะลูก เดี๋ยวจัดส่งให้นะครับผมก็ <laughs> ต้องรีบพอดีวันนี้จัดส่งหลายหลายท่านนะครับลูกค้าอุดหนุนก็เป็นช่วงโปรโมชั่นจนหมดเข็มที่ห้าเมษายนครับรีบหน่อยครับแล้วก็วันที่หกจับรางวัลครับขอบคุณครับที่จัดส่งให้ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ